สวัสดีค่ะ ความรักชาวราศีมีน สามมิติเกณฑ์ เกณฑ์ไหนจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าดวงคุณฮอตจะเกิดทั้งสามเกณฑ์คะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ หมอว่าน Amazing Tarot Channel นะคะ วันนี้เราจะมาดวงมาดูดวงเกณฑ์ความรักกันค่ะ ความรักของชาวราศีมีนในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ของคนที่เป็นคนโสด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 สนิทเลยนะคะ อยากรู้ว่าจะมีเกณฑ์ความรักใดเข้ามาสู่หัวใจคุณบ้าง มา วันนี้เราใช้ไพ่นะคะ ไพ่ tarot นะคะ เป็นในกลุ่มของไพ่สีชมพู แน่นอน และภาพเป็นจักรราศีแบบนี้ บอกได้เลยว่าเข้าถึง เข้าถึง อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คืออาจารย์วาสนาเนี่ยจะตีออกเป็นสามเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้น และเป็นดวงภาพรวมของชาวราศีมีนทั้งสิ้น และเป็นกลุ่มคนโสด ไม่ว่าคุณจะเป็นความรักแบบชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิง ถ้าคุณโสดคลิปนี้จะให้คำตอบแห่งโชคชะตาของคนโสดในด้านความรักที่มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้น ทีนี้ไอ้สามเกณฑ์เนี้ยมันจะเป็น topic หัวข้อนะคะ และขยายออกมานะคะ บางคนเข้าเกณฑ์หมด บางคนไม่เข้าเกณฑ์เลย ไม่เป็นไร เพราะว่าท้ายคลิปเราจะมีวิธีการขอพรความรักที่ถูกต้องกับชาวราศีมีนประจำเดือนนี้เกิดขึ้นค่ะ เรามาเริ่มกันที่เกณฑ์ที่หนึ่งค่ะ ใช่คุณหรือเปล่าคะ เกณฑ์มิติความรักความสัมพันธ์ในเกณฑ์ที่หนึ่ง ถ้าคุณเข้าเกณฑ์นี้นั้นหมายความว่าคุณเป็นคนเนี่ยอยากมีความรักนะ คุณมักจะปฏิเสธ เขาเรียกว่าคนปากแข็ง เขาบอก คุณบอกว่าคุณไม่เหงา ใจคุณน่ะมันเหงา เออ ประมาณนึงเลยแหละ แล้วเป็นคนแต่ว่าในความเหงา เอ่อ คือมันจะมีความย้อนแย้งนะ ในเข้ามิติเกณฑ์ที่หนึ่ง ลองดูว่าลักษณะอุปนิสัยนี้ใช่คุณหรือเปล่าคะ คุณราศีมีนคะ มันจะเป็นลักษณะแบบบอก ใจอะเหงา แต่ปากบอกไม่เหงา แต่พอจะมีความรักด้านเป็นคนโลกส่วนตัวสูง อยู่ดีๆก็แบบ เออ ถ้ามีความรักแล้วมันจะยังไงวะ เราเป็นคนที่อยากทำอะไรตามใจตัวเอง อยากไปไหนก็ไป แต่ถ้ามีความรัก เราก็ต้อง เออ แฟนเราจะเป็นยังไงอะไรยังไง พอคิดตรงนี้ปุ๊บ โอ้ ไม่อยากมีแล้ว แต่พอไม่มีบางช่วงเวลากลางค่ำกลางคืน เหงาขึ้นมาซะงั้น มีปัญหาท้อแท้ เหงาขึ้นมาซะงั้น นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าอุปนิสัยของคนราศีมีนในกลุ่มเกณฑ์ที่หนึ่ง ใช่คุณไหม ใช่คนหรือเปล่าคะ แต่ถ้าใช่ บอกได้เลยไปจัดการความรู้สึกของตัวเองตรงนี้ซะก่อน เพราะว่าไพ่ขยายออกมาเนี่ยก็คือ มันเหงา แต่ไม่รู้ว่าจะวางตัวแบบไหนเมื่อไหร่ที่มีความรัก อยากเป็นตัวของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นคนที่ติดแฟนนะ แล้วก็อยากให้แฟนอยู่ใกล้ แต่ในขณะเดียวกันแฟนก็อาจจะเป็นลักษณะแบบคุณก็ได้ มันก็เลยย้อนแย้งหมด ก็เลยไม่อยากจะกล้าเสี่ยงมีความรัก ก็เลยทำเป็นว่าไม่สนใจความรัก แต่ว่ายิ่งไม่สนใจ เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดันนำพาความรักมาให้เจ้าค่ะ ดังนั้นนะคะ เกณฑ์มิติที่หนึ่ง ถ้าเป็นเกณฑ์ของคุณบอกได้เลย อุปนิสัยแบบนี้คุณได้เจอความรัก แต่เป็นความรักที่มีคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณค่ะ บวกลบแล้วแต่เอาตัวคุณไปตั้งเป็นเกณฑ์ จะบวกกี่ปีลบกี่ เอ่อ ไม่บวกนะ เป็นลบ ลบกี่ปีคืออายุอ่อนกว่าคุณแน่นอน ไม่แก่เดือน เอ่อ ไม่อ่อนเดือนก็อ่อนปี หลายๆปีก็ได้ เพราะถือว่าเป็นอายุอ่อนน้อยกว่าคุณอะนะคะ และก็จะมีเกณฑ์ได้ติดต่อสื่อสารกัน แต่สเปคคุณอะไม่ได้อยากได้เด็ก สเปคคุณไม่อยากได้คนอายุน้อยกว่า คุณอะอยากได้คนที่มีเหตุผล คุณอยากจะเป็นเด็กน้อยในอ้อมกอดของแฟน เออ ประมาณนั้น ถ้าเป็นชายก็อยากได้ผู้หญิงที่มีอายุนิดนึง หรือว่ามีความคิดโต มีความคิดเป็นผู้นำ คือเพศชายก็อยากพึ่งพิงอะแหละ เออ ส่วนในขณะเดียวกันเพศหญิงก็อยากได้เพศชายที่ดูมีมุมมองความคิดทัศนคติที่มันยิ่งใหญ่หน่อย ดูแบบแข็งแรง ดูบึกบึน ดูแบบว่าโปรเทคเขาได้ อะไรแบบนี้ค่ะ แต่สิ่งที่ได้ตรงกันข้ามค่ะ เท- เทวดาแกล้งค่ะ แต่คนที่ได้มาอายุน้อยนะ ที่จะเข้าเกณฑ์เดือนตุลาเนี่ย ที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณเนี่ย ที่จะเข้าเข้ามาเนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นคนที่มองโลกดี เป็นคนที่นิสัยน่ารัก เป็นคนที่ ไม่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ในตัวคุณนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้ ตอนนี้นะ อาจจะแอบชอบคุณอยู่ในสถาบันการศึกษาในที่ทำงานก็ได้ หรือคุณเป็นเจ้าหน้าที่แบงก์คนมาติดต่ออาจจะแอบมองคุณอยู่ก็ได้ คือมันมีเกณฑ์แล้ว ว่าจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาชอบคุณ แต่คุณน่ะไม่สนใจ บางทีอาจจะไม่รู้ แต่บอกได้เลยว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อคุณมาเป็นกรณีพิเศษ พูดคุยเป็นกรณีพิเศษ ทักทายคุณเป็นกรณีพิเศษ และอยู่ดีก็อาจจะรู้เบอร์ส่วนตัวของคุณได้เป็นกรณีพิเศษก็ได้ แต่คุณเนี่ยแหละค่ะ ไอ้พวกปากแข็ง ปากแข็งใจอ่อน ตาแข็งแต่ว่าลับหลังแล้วว่า อุ๊ย จะดีใจจังเลย อย่างน้อยก็มีคนมาจีบ ก็ประมาณนี้แหละ ถือว่าเกณฑ์ที่หนึ่ง ถ้าคุณเข้าเกณฑ์นี้ มีเกณฑ์ที่จะมีคนแสดงตัวอายุน้อยกว่าเข้ามาติดพันคุณ และก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะติดต่อพูดคุยกับเขาด้วย แต่ถามว่าใช่สเปคไหม ไม่ใช่ เพราะคุณชอบคนอายุมากกว่าค่ะ แต่จะมีเกณฑ์ได้ติดต่อกันนะคะ เป็น เป็น คือบอกได้เลยว่าคุยเถอะ เปิดใจเถอะ เพราะเข้ามาใน ในจุดที่เรียกว่าคนน่ารัก คนดีไม่มีพิษไม่มีภัย และเป็นคนที่ปรารถนาดีต่อเรา เป็นห่วงเป็นใย พึ่งพิงได้ด้วย อ่า เห็นเขาอายุอ่อนๆอย่างเงี้ยนะ แต่เขามีมุมมองในการ ในการหาความมั่นคงให้กับชีวิตดีนะ คุณ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตัดรอนเขานะคะ คุณราศีมีนในมิติที่หนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ มิติที่หนึ่งไม่ใช่เราค่ะ อาจารย์ ขอฟังมิติที่สองได้ไหม ยินดีค่ะ มิติที่สองนะคะ ชาวราศีมีนมิตินี้บอกได้เลย ฉันน่ะไม่อยากมีความรักหรอก เออ อารมณ์ประมาณนี้นะ ที่ผ่านมาทุ่มเทมันก็พังทลาย ที่ผ่านมาใส่ใจแม่งก็กลายเป็นแบบว่าไปยุ่งกับชีวิตเขามาก ที่ผ่านมาช่วยเหลือเขาตลอดสุดท้ายก็เป็นหมาหัวเน่า และสุดท้ายฉันเป็นคนที่ห่วงใยเขาที่สุดแล้วเขาก็ดันไปมีคนอื่น อ่า นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น อาจจะมากกว่านี้ก็ได้ แต่มันเป็นประสบการณ์ชีวิตด้านความรักที่ไม่ดี แล้วก็ผูกใจคุณมาจนถึงปัจจุบัน แต่ถามว่าในเกณฑ์มิติที่สองเนี่ย ดวงของคุณก็เล่นตลกอีกแล้วค่ะ มีโชคเข้ามา โชคในที่นี้คือมีคนที่หน้าที่การงานดี มีฐานะที่ดี มีมุมมองความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ มีมุมมองความคิดที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เข้ามาขายขนมจีบคุณค่ะ และคุณก็ชอบด้วย อ่า ดังนั้นนะคะ รอบนี้คุณจะมีเกณฑ์เปิดใจครั้งใหม่ โดยที่ยังกล้าๆกลัวๆนะ แต่พร้อมที่จะเปิดใจรับรักกับความสัมพันธ์ที่จะเข้ามา ซึ่งเกณฑ์ที่จะเข้ามาจะมีเกณฑ์การเรียนรู้กันครั้งใหม่เกิดขึ้น คุณมีประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาแบบโชคโชน แต่คนที่เข้ามาหาคุณน่ะไม่ได้โชคโชนเท่าคุณ ดังนั้นจึงเป็นการเริ่มต้นทั้งคู่ที่สวยงามที่ดี ไพ่ใบนี้วัฏจักรค่ะ นั่นหมายความว่าโชคชะตานำพาให้คุณได้มาเจอกันโดย ผูกสัมพันธ์กันมาแล้ว พันธสัญญาเกิดขึ้น อะไรที่มัน ที่มันผิดพลาดเนี่ย เทวดามองเห็นรับรู้รับทราบแล้ว ประทานสิ่งที่ดีที่สุดในเวลานี้ให้กับคนที่รอคอยความรักเช่นคุณ และมาเยียวยา มา มาแสดงความชุ่มชื้นในหัวใจของคุณ ให้กลับมามองความรักเป็นเรื่องที่สวยงามดีอีกครั้งหนึ่ง คุณขอพรความรักหรือเปล่า ถ้าคุณขอพรรอบนี้สมหวังค่ะ ทีนี้ลักษณะดวงเกณฑ์ที่จะเข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เอ่อมองแล้วมันไม่ใช่คนในที่ทำงาน มันเป็นคนที่เราไม่เคยเจอ อาจจะมาทางออนไลน์ อาจจะมาจากชาวต่างชาติต่างภาษา เป็นเกณฑ์ทุกเกณฑ์ได้หมด แต่ไม่ใช่อยู่ใน safe zone ที่คุณอยู่ เป็นคนที่จรมาเจอกัน และมันเป็นโชคชะตานะคะ สถานที่ที่คุณจะมีเกณฑ์ได้เจอกันเนี่ย มันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำทางทะเลทั้งหมดนะคะ น้ำตกภูเขา อ่า กว้านเขื่อนได้หมด หรือต่างชาติคุณไปเที่ยวต่างแดนเนี่ยมันจะเป็นเกณฑ์พบเจอมันก็ขึ้นอยู่กับภพดวงของแต่ละคน ถึงได้บอกค่ะว่าราศีมีนเนี่ยมันจะเจาะไม่ได้ เพราะเราไม่ได้เอาวันเดือนปีเกิดใครมาตั้ง แล้วเราและอาจารย์ก็ไม่ได้ดูเอาดวงคุณมาตั้ง เพื่อจะพยากรณ์ให้เพื่อนนะ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคือองค์รวมทั้งนั้นทำความเข้าใจให้ดีๆนะคะ ดังนั้นถ้ามิติที่สองเกิดขึ้นบอกได้เลยคุณจะพบเจอความรัก ซึ่ง หนีกันไม่พ้น มันมีเกณฑ์ต้องเจอ และมันจะเจอด้วยนะคะ ถามว่าควรเปิดใจไหม เปิดใจได้เลยค่ะ มาในรูปแบบที่ดี มิตรภาพที่ดี ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความเข้าใจ ความเป็นห่วงเป็นใยเรา ซึ่งเราอาจจะไม่เคยเจอ เราเป็นผู้ให้มาโดยตลอด แต่ครั้งนี้เขาจะเป็นผู้ให้เรา คุณแค่นั่งรอความสัมพันธ์ แต่การนั่งรอของคุณต้องออกไปนะ ต้องออกไปด้วย หรือไม่ก็ต้องเปิดใจ เอ่อ เข้าหาคน เข้าหาเพื่อนในช่วงของเดือนตุลา มันจะช่วยเสริมแล้วก็ผลักดันได้มากขึ้นนะจ๊ะ ไปต่อค่ะ มิติที่หนึ่งก็แล้ว มิติที่สองก็แล้ว อาจารย์ หนูยังไม่เจอเลยค่ะ ไม่เป็นไร ลองลุ้นมิติที่สามค่ะ เกณฑ์นี้นะคะ เกณฑ์ความรักของคนโสด เกณฑ์นี้ของชาวราศีมีนเนี่ย มันขึ้นด้วยไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่า ทำใจเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าคุณไม่ได้ปรารถนาความรัก ใช่คุณไหม คือลักษณะตอนนี้ของคุณพูด เขาเรียกว่าปากกับใจตรงกัน เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดในการตัดสินใจว่าตอนนี้ฉันยังไม่อยากมีความรัก ฉันจะหาเงินก่อน ฉันจะทำให้ชีวิตดีก่อน ฉันจะเลิศเลอ perfect ก่อน ฉันจะมั่นคงมั่งคั่งก่อน คือตัดสินใจแน่วแน่เลย ถ้าจะไปต่อต่างแดนไปทำงานต่างแดน คือฉันจะไม่มีพันธะที่นี่ ฉันจะไปด้วยตัวเปล่าแล้วเปลือยแล้วไปเอาความสำเร็จกลับมาถาโถมให้คนที่มันอิจฉาฉัน หรือว่ามาแสดงให้ออกว่าฉันเด็ดขาดแค่ไหน การตัดสินใจของฉันเด็ดเดี่ยว เพราะฉะนั้นคุณตัดสินใจเรื่องอะไรจะไม่อิงความรักความสัมพันธ์ให้กลายเป็นบ่วง คุณก็เลยตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าคุณจะไม่มีความรัก ปากกับใจตรงกันเป๊ะ แต่ถามว่าเป็นเกณฑ์การตัดสินใจที่ที่เขาเรียกว่าผ่านการตรึกตรองมาอย่างดีนะ มัน มัน มันรู้แหละว่าคนเราอ่ะ มันไม่สามารถที่ lucky in game กับ lucky in love น่ะไปพร้อมๆกันได้ คุณจึงเลือกที่จะแน่วแน่ในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต วัตถุของทรัพย์สิน การเงิน การงาน คุณจึง คุณจึงเลือกตรงนั้นเพื่อที่จะให้ความรักเป็นเรื่องรอง และคุณก็ยังไม่อยากมีความรักเพราะกลัวมันเป็นบ่วง เป็นพันธะมันอาจจะทำให้คุณตัดสินใจอะไรช้าลงนะคะ และนี่คือความเด็ดขาดของคุณอย่างแน่วแน่ ไม่ว่าจะคิดอะไรทบทวนแล้ว ตัดสินใจแล้ว เนี่ย ดิ่งมากเลย ดิ่งในที่นี้คือเป็นตัวของตัวเอง หาความสำเร็จ ตัดสินใจแน่วแน่ โสดก็โสดวะ ไม่กลัว จะขึ้นคานก็ไม่กลัว จะไม่มีใครตอนนี้ก็ไม่กลัว เพราะรู้ว่าเป้าหมายของตัวเองคืออะไร และมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วย อันนี้คือสมดุลชีวิต แล้วคุณก็มองว่า คุณได้ตกผลึกแล้วว่าสมดุลชีวิตของคุณในเวลานี้ ถ้าจะให้สมดุลจริงๆ คุณจะต้องพร้อมเรื่องนี้ก่อน ส่วนความรักคิดว่าถ้าโชคชะตานำพาให้เจอเนื้อคู่เนี่ย ก็คงสักวันต้องเจอเองแหละ แต่ตอนนี้ขอขีดเส้นลิขิตตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นอันนี้คือเกณฑ์ว่า ไม่ได้มองใคร ไม่เปิดใจ ตัดสินใจแล้วว่าเป้าหมายของตัวเองคืออะไร อันนี้ไม่ได้มองความรักเลย อันนี้เกณฑ์นี้คือไม่มองเลย ไม่สน ไม่แคร์ no care no สน ใครถามว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่ก็ไม่สน อันนี้คือมองที่ตัวเองความสำเร็จเป้าหมายชีวิตอย่างชัดเจน ทุกข์ไหมไม่ทุกข์เพราะว่าผ่านการคิดมาอย่างรอบคอบและตัดสินใจอย่างแล้วเสร็จแล้ว และมั่นใจว่าตัวเองจะต้องสำเร็จด้วย นี่คือสมดุลชีวิตที่ตัวเองวางแผนไว้อย่างดี ดังนั้นนะคะ เกณฑ์ของชาวราศีมีนเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสามเกณฑ์ใหญ่ๆนี่แหละ ซึ่งคุณจะเข้าเกณฑ์ไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่อารมณ์ความรู้สึกก็จะประมาณนี้ ซึ่งมันอาจจะมากมากเกณฑ์กว่านี้นะคะมากกว่านี้เพราะว่าราศีมีนมีเยอะแยะเลย แต่เชื่อเถอะไอ้เกณฑ์ใหญ่ๆมันจะอยู่ประมาณนี้แหละนะคะ ทีนี้ มันก็จะมีคนบอกว่าอาจารย์ ไม่เจออะไรสักเกณฑ์อะ ไม่รู้จะมีความรักหรือเปล่า อาจารย์วาสนาก็จะแนะนำแบบนี้นะคะว่า ถ้าดวงเกณฑ์ของคุณไม่มีความรักไปขอพรกันดีไหม ไปขอพรที่ไหนดีนะ โอเค เขาบอกว่าให้คุณขอพรเรื่องงานเถอะ เออ เรื่องงานดวงงานกำลังมาให้คุณขอพรเรื่องงานเถอะ ถ้าภาวะพะวงเรื่องของความรัก โอ้โห นี่มาละ เขาบอกว่าเกณฑ์น่ะขอพรความรักอาจจะไม่ได้สำเร็จลุล่วงในช่วงของเดือนตุลา แต่เดือนตุลาเนี่ย พูดตามหน้าไพ่เลยนะ เขาบอกว่าคุณขอพรเรื่องงานยังมีโอกาสสำเร็จมากกว่าขอพรความรักในกลุ่มคนโสดอีกนะ ดังนั้นอาจารย์มองว่าใช้ช่วงเวลาแห่งความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย พลังบวกด้านงาน ความมั่นคง ความสำเร็จในชีวิต การประสบความสำเร็จเป้าหมายที่มันชัดเจน คุณขอพรเรื่องงานเถอะ ความรักเดือนนี้ไม่มีก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย เอาขอพรเรื่องงาน ตะเกียงวิเศษนำพาพลังงานแห่งความโชคดีด้านการงานมากกว่าความรัก ไพ่ปฏิเสธการขอพรความรักในเดือนนี้ก็ถือว่าทำตามเจตนารมณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาชี้นำทางดีกว่า บางครั้งเราขอพรความรักในช่วงเวลาไม่เหมาะ มันก็อาจจะไม่สำเร็จผลก็ได้ ในเมื่อมันไม่สำเร็จเราขอมากี่ครั้งเราก็รอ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 บนี้ลองการงานดีกว่า ความรักเอาไว้ก่อน แล้วเรามาว่ากันที่ดวงความรักในช่วงของเดือนพฤศจิกาดีกว่า ว่าราศีมีนจะเป็นอย่างไร แต่บอกเลยว่าเกณฑ์พวกนี้ก็ยิ้มได้สำหรับราศีมีนนะ ก็ถือว่าน่ารักค่ะ เป็น เป็นช่วงเวลาที่ดีในเดือนนี้ของตุลานะคะ สำหรับคนที่เข้าเกณฑ์ก็ถือว่าอาจจะพบเจอความรัก แล้วก็เกณฑ์ของการงานที่ดีค่ะ ก็ว่ากันไปตามนี้ค่ะ สำหรับการติดตามเดี๋ยวอาจารย์จะมีคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการทำนายฝัน ฝันเห็นองค์พญาครุฑ บอกได้เลยว่าคนที่ฝันองค์พญาครุฑเนี่ยฝันยากมาก ฝันไม่ได้บ่อยครั้งและน้อยคนที่จะฝัน แต่บอกเลยว่าโชคใหญ่มหาศาลจริงๆนะคะ โชคใหญ่มากๆ แล้วเราไปลองดูกันว่าตามสถิติคนที่ฝันแบบนี้เขาได้ตัวเลขอะไร เออ อาจจะนำพาโชคลาภเผื่อการในครั้งหน้า คุณได้ฝันเกี่ยวกับองค์ครุฑค่ะ ฝากไว้ค่ะสำหรับการติดตาม ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์วาสนาด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเป็นกำลังใจให้คนโสดอีก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย